กับสวัสดีปะลุงผู้ชมคนจมูกสุบอน ลงมาตึกป่าอีกแล้วปะลุงเอ้ย มากันหาคน แม่ต้ากำลังงุมหอยปะลุงเอ้ย โอ้น้องเมย์ก็ตึกแห่
ไปไปลุง เหยียบ
งุมหอยปะลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง แม่ต้าน้องงมหอย
แม่น
ต้าก็ได้ไล่แต่เอิญ
โอ้ น้องเมย์ก็ตึกแห่ปะลุงเอ้ย
เอาหอยมาออมก่อน หอยออม แต่ว่ามันนี่มันออมไม่ได้ดอก
มือไว้ออมหอยปะลุงเอ้ย มื้อนี้
ไปฮัดมืออื่นแหละมันจะสิได้ออม
แม่น
หอยเขาก็มีอยู่ได้ปะลุงเขาเขาได้อยู่ แต่ขั้วเขาก็ดังไฟ ปิ้งปลา
แม่น
น้องอ้อยกับสาวมิวจักแนวได้แหละ จักสิรอดหรือบ่รอดแหละไม่ครัวน่ะ
<laughs> สาวๆดังไฟปะลุงเอ้ย สองสาว
สาวมิวก็โสดแล้วตอนนี้ปะลุง
ผัวไม่อยู่
ผัวไม่อยู่หนูมันเต้น ผัวเพ้อพี่น้อง
ผัวเพอเจอกันปะลุงเอ้ย
บอต้ากับเพ้อคือกันนี่
แม่นบ่ตากับเมียเพอ แม่ตาและเมียบ่ได้เพอแม่เออวันบ่ตาและเมียบ่ได้เพอเมียฮู้แล้ว
หอย หอยจูบบ้านเฮา ออมแซ่บปะลุง เอาน้องไม่ตึกขาก่อนที่ได้จะได้แหละ โอ้ย ลูกป้าไปเลย
ลูกป้าไป แม่ตานี่แนวใดวะ
เขาได้แต่รู้
ผู้ใดแต่ลูกว่าซะ โอ้ ผู้หนึ่งตึกแฮผู้หนึ่งงมหอยไปแล้วกัน
แม่น
ผมแถวแคมไปลงเลย
หอยเฮา
พุ่นน่ะ
หอยจูบ ทงกับมี
ทงบ่มี
มีทงกับมีเหรอ
อ๋อ
พ่อบ่แม่จักโตสามโตสี่โต
โอ้ปะลุง
สี่โตก็พอละ
สาวๆใส่ขี้ป้ากำลังสิปิ้งไปลงเลย
ป้าเขาก็ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามีโสดไปลงเลย
สวดมนต์มา
สมมติบอก
สวดมนต์ยังแต่แม่ตาและจังได้ลูกแหละ
อ๋อนะเอาน้ำไปเอาเอาน้ำใส่จานเหรอน้องออนน้องออน
เอาเอาเอาน้ำใส่จานมา
ฮะ
ใส่ถ้วยน้ำเด้อเอาเบิดเลย
เสียงโซโซเสียงครูบาวิดโดดเอะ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 อยู่
ผู้บ่าวได้ยังได้มาเลยไปไปผู้บ่าวมาเลยค่ะ
โอ้
สาวอ้อยไปขี่น้ำไปสิปิ้วตกโหลดซะปะลุง
ใหญ่พอไปหมดเลย เออไปจ้านะ
ใส่ถ้วยน้ำเด้ถ้วยเฮาเด้
ไว้ไปจุ่มลงรถไปเอาเอาเอาไปจุ่มลงแล้วก็ลาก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 แล้วก็ใส่จานมาเลย เออใส่จานมาเลย
นั่นหนึ่ง
จุ่ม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 ลง
เอา
เคลียร์เคลียร์ไพ่เขามาใส่
<laughs>
อันทานเขามาใส่อีกมันจะสุกไว้
เล่นฐานเฮานี่เฮาก็ติดเอาก็ได้
นั่นน่ะขานมันแดงๆเข้ามานะ
ไผสิดับแล้วปะลุงเอ้ยไผสิดับเบิดแหละ
จัดการช่วย จัดการช่วยน้องเมย์ก่อน
แม่นไผสิดับเบิดยังบ่ได้กินปลาจักโตเลย
อืม
<laughs>
น้องเมย์ได้ไรวะ ลากอ่ะ
เอาโตปลานี่ลงไป
แม่นโห มีกระตึกแฮ
โอแม่นว่าให้อาจารย์ลงไป
ผมปะลุงเอ้ย
<laughs> อย่างเดียวเอาโตปลานี่ใส่จานเพิ่นว่า
โห
เออใส่แบบนี้ล่างล่างให้
ฮะเป็นไงบ้าง
ปลาจีน
ก่อน
ฮะ
เอาลงไปเบิดนี่ลงไปเบิดนี่
บ่ใหญ่หรอบ่อ่ะ ไป
ลงไปก็ตาย
มาตึกแฮอยู่ข้างผมปะลุงเอ้ย
ต่ออีกก่อน
อย่างนี้มันบ่ร้อน
ได้ได้นะน้องเม็ดคือบ่ได้วะเดี๋ยวนี้ ป้ามันหมูบแล้วคุณผู้ชม ลักลิเลย
ลงมาผิด ผมไปอยากกันบายไปได้ประหยัดที่ก่อน อย่างนั้นเป็นร้อยเดี๋ยว
นี่ดอกปิ้งนะ ไอ้หนาวเขาครับ ป้าก็จะไปที่ทางไหนเลย อ๋อ จังได
แม่ตาลงตึกแฮนะปะลุงเอ้ย
ตึกบ่ตักแท้
ป้ามันลิอยู่แถวสลามพี่เจ้า ถูกอีกแล้วปะลุงเอ้ย พูดนะ
มานมานปะลุง ได้อีกแล้ว
แม่น
ว่าหยัง
นวลจันทร์
จะเอาบ่
เก็บเลยอ้อยตกน้องนะฮะ
นั่นน่ะ
น้องบ่ได้นะผมน้อยงมนะ
แม่ตาก็จักงุมยังอยู่ผู้ปะลุงเอ้ย
ลงมา
งุมหอย ตึกป้างุมหอยปะลุงเอ้ย ผู้มีเป็นกะ หนาว กุบตะกล้องอยู่หุ่มหุ่มแต่หัวเนาะ กำลังปิ้งปลาไปลุงเอ้ย
เราปิกนิกแบบธรรมชาติ
<laughs>
ซึ่งฉันเป็นคนทำเอง
แม่น
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิสุก
มันดีแหละ
เพราะว่ามันสูงเกินค่า
มันดีแหละ
กินไว้อย่างเพื่อ เขาเอาและ
มันจะ เผาเอา <laughs> จักสิได้กินหรือสิได้ถิ่ม <laughs> เข้าห่มไปเลย ปิ้งปลา กำลังปิ้งสี่ตัวไปลงเลย เฮ็ดเต้าต่างหากเลย
แต่มันจริงงวยเลยแหละปะลุงเอ้ยเพราะว่าไพ่ไหมเช้ามาแล้วเช้าหนึ่ง
แม่น
ฮะ ให้แม่เช่าเลย
ลุงเมตาก็ได้ปลาเค็งมาไปลุงเลย
เข่งคำ
พอเอาน้ำมาดับ
เออไปเอาน้ำมาหดไว้
มันคาบ
เอาถ้วยนะไปตักเอาน้ำมานะ น้ำน้องน้ำมาหดอ้อยหดเท้าน่ะ
บนเช้ามันนัก มันให้รัก
แม่น
มีปลาหังกับปลาลุง
เช้า ลงเช้าหนึ่งเป็นอันตะ
อ้อยลงเลยแหละ
อืม จึกมือได้สิได้กิน
อ้อยมือนี่แล้ว
<laughs>
นี่เราจะว่าอันนี้อะไร นี่อะไรยังว่าจะมือได้กิน
นั่นไปเลย
เช้านี้นะ
อือ
น้องไม่ตึก
แม่น
ไปลงหัว เป็นตะเป็นตะแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อหมุดจอมาเด้อ กินย่างปลาอยู่ข้างผาย
อย่ากินนะ
กันยังบ่อยากได้แค่จอกอันเดียวได้อเว้ย
<laughs> วิ่งปลาน้องอ้อยจักเห็ดอีหยังหัว โอ้คนถ่ากินได้เลยนะ แม่ครัว
สวัสดีปะลุง
แม่ครัว
สวัสดีปะลุง น้ำ
น้องอ้อยมากินน้ำมันเนี่ยอยู่ข้างพายเลย น้องเม็ดยังบุกอยู่เลยปะลุง
เห็ดมือนั่นนะพายน้องอ้อยลูกบ่จักเพิ่งบ่ได้
พายแม่ต้ากาสิหกหยา
มือน่ะไปเห็ดพายน้องอ้อยจักคนมาแต่ใส่
หยาพักปอดแน่
เห็ด พายเห็ดป้าจะอยากเบิดหนองเลย
บ้า โตเห็ดปลาจะอยากเบิดน้องว่าสัน
เออเออมิ้วมักแดงนั่น นั่นมักแดง
อือหือ
นั่น
เฮ้ยเราเห็น
และต้นไปเจอ
นี่
โอ้น้องเม็ดยังบุกอยู่เลยปะลุง
เออ อือหือ
ตึกมากินแรง
ที่หัวจะเอาหนัน
อือหือ
นี่ต้นในหัวจะนี่
นี่
เออนั่นน่ะน่ะหมากแดงมันน่ะ น่ะน้ำอาบมันก็ได้ ถูกกกในสามเหลี่ยมจ้ะ คุณจะกก
ถ้าเบิ่งทารุ่นทาส้มน้องกันปะลุง
กกในร้ายก็ว่า เจ้าหนูจะเห็น
ต้นนี่ไปเจอในทางหน้านี่ขาวๆนี่
เราก็ปิ้งแล้ว
พูดก็มีนั่นหมอก็มีหลาย
กินอยู่แคมป์พายแล้วปะลุง
เออ
อุปกรณ์เราก็ถือลงมานำ ถ้วยแจ่วปุกเกลือ ติ๊บเข่า
ยังไม่ได้กินข้าวเพลน
ต้อง
แม่ยังไม่ได้กินข้าวเพลนเกี่ยมพร้อมมาแล้ว โอ้ แล้วก็ปุกแจ่วติ๊บเข่าสองติ๊บเลยปะลุงเลย อย่าลืมมากินน้ำกันเด้อปะลุงเด้อ ปิ้งปลา ตอนนี้ยังปิ้งอยู่ พ่อพริกหรือปะจักเลยนะ
โอ้จักมันได้สิกินใจ
เออมื้อนี้แหละสิได้กิน
โอเค
เราคิดว่าบ่ฮู้มื้อใดสิได้กิน
เริ่มแหน่แล้ว
นี่มันก็ แหมแล้วนานเห็นบ่ แหมแล้วแหมแล้ว นาน นาน พอดีเลย พอดีแหมแหมจังหน่อย กาจับไปหน่อยหนึ่ง โอ้ เอออันนี้มันมันบ่มมันบ่แม่นปลานวลจันทร์เลยเนี่ย มันจะเป็นปลาอันขาวมันนะตัวนี้ตัวใหญ่ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ ปลาดปลาลุงสี่ตัวไปเลย สี่โต้หาคนปลาลุงเอ้ย น้องเม็ดยังบ่ขึ้นเลยยังบุกอยู่เลยบ่ ทีมงานเขาก็เกี่ยมถาแต่สิกินปลาลุงผีกแล้ว อีกบันเนี่ยก็ซุกไปเลยกินอย่างเดียว
หม่องใส่ถ้วยแจ่วเลย
บ่กินแล้ว สิแกงทิพย์บ่แม่ตาคันบ่
อืม ติ๊บขาวถือตักสองติ๊บคนหาคน กินเบิดบ่
กินบ่เบิดก็ต้องให้เบิด
ต้องให้เบิดว่าซะ
เบิ้งหมากอะ หมากแดง
แม่จ้า
ฮะ
ยานบ่กะยานนั่นแหละหักกันจะตายกันจะอยู่บ่กันจะตาย
หมากแดงนะ
อืม โอ้
ยานหักกันจะตาย
จากว่ายังน้องคิด
ประเทศในโทรศัพท์
แซ่บๆปลุงแซ่บๆโอ้ควันควันควัน แล้วปรุงมาเนี่ยก็สมาภาควรแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วปรุงคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆช่องของแม่ตาในเด้อพี่น้องช่องน้องเม็ด แล้วก็ช่องบ่าวตาน้ำพี่น้อง
อย่าลืมส่องน้องอ้อนในเรียบเออ
ช่องน้องออนแน่ ขอบคุณลงหนาถูกกำลังใจที่ติดตามและก็หับชมมาตลอดสบายดีคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย